ไปหมดว้ายเฮ้ยสีส้มทุก สวัสดีค่ะเปาผานะคะค่ะพบกันกับแชร์สูตรสไลม์อย่าบอกนะว่าพี่พาหนีเที่ยวหลายวันนะ <laughs> ก็หนีเที่ยวหลายวันจริงๆนะคะไม่ได้กลับบ้านเลยนะเพิ่งกลับมาเนาะเป็นหรือเปล่าติดหรือยัง ปกตินะสุขภาพแข็งแรงดีค่ะป้องกันตัวแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะวันนี้แชร์สูตรของเรา แชร์ <laughs> สูตรสไลม์ของเราจะเป็นของน้องอะไรแล้ว พี่ผาไม่อยู่แค่ไม่กี่วันแชร์สูตรสไลม์ของเราจะเป็น สูตรอะไรและของน้องอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะถึงแล้วถึงแล้วไปสวัสดีค่ะพี่พาวันนี้มาแชร์สูตรสไลม์ที่แปลกมากๆเลยค่ะเลือกเพราะความแปลกจริงนะหนึ่งนึงเลยนะพูดเลยคนนี้เจเลือกเพราะแปลกเพราะว่าจริงๆอยากจะเลือกสูตรใหม่ๆให้โอกาสคนใหม่ๆก่อนอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะรับรองว่าปาพาไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนค่ะสไลม์ชื่อสูตรว่าเกลือแร่แปลกๆจริงๆอ่ะน่าจะเป็นอะไรที่มันแบบเกลือแร่ส้มฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอะไรก็ได้นะ เกลือแร่แปลกๆเลยจ้าไปจ้ะจ้าเกือบลืมบอกชื่อหนูชื่อแอลนะคะอ้าวขอประทานอภัยเกินนานไปหน่อยค่ะงั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำใสค่ะแป้งเด็กเจลว่านหางจระเข้ค่ะผงเกลือแร่ สีผสมอาหารพี่พาไม่ใส่เนาะเพราะว่าผงเกลือแร่มีสีอยู่แล้วน้องก็บอกเช่นนั้นเหมือนกันค่ะน้ำยาทำสไลม์เนี่ยอุปกรณ์ก็มีแค่นี้วิธีทำก็สุดแสนจะง่ายนานๆเราจะมีคลิปแบบง่ายๆปังๆแปลกๆมาให้นะคะถ้าไงเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะจัดไปเบาๆสำหรับกาวน้ำใส13ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13พอดีเลย
ต่อจากนั้นนะคะใส่เจล1ช้อนชาค่ะโอเค นุ้ยดูใสมากเลยอะค่ะ ใส่แป้ง3ปื๊ดค่ะ
1 2 3
นี่ค่ะแล้วก็ใส่ผงเกลือแร่1ซองค่ะ ใส่ไปหมดว้ายเฮ้ยสีส้มทุกคนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสีส้ม นี่สีส้มนะจ๊ะสีส้มจ้า ทีนี้ก็ผสมเลยค่ะคนเลยนะคะ คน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  คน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 
คนคน
คนแล้วมันจะได้แบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะจับตัวเป็นก้อนหรือเปล่านะคะทุกคน ดูสิคะ เราก็ใส่น้ำยาทำสไลม์จนจับตัวเป็นก้อนเชื่อไหมว่าคิดว่าไม่เป็นอ่ะ อ้าว หรือเปล่าหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ อ้าวนี่ยืดอุ้ยได้อยู่นะ อีกทีสิคะ โอ้โห อีกทีสิคะ เอาเป็นอยู่เนอะเป็นอยู่เด้อเป็นอยู่เด้อเด้อค่ะเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อค่ะ ท่าดา แอบเล่นแอบเล่นดูก็รู้ว่าแอบเล่นเนื้อดีมาก นี่ดูเนื้อแน่นเลยเนื้อดีมากทุกคนอาจจะเป็นเพราะอะไรอ่ะแป้งทุกอย่างรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินทุกคน คือมันง่ายแล้วก็อุปกรณ์น้อยแล้วก็เนื้อดีขนาดนี้นะคะยังไงพี่พาก็ให้ค่ะให้10คะแนนเต็มค่ะ ให้ไปเลยค่ะทุกคนเนื้อดีจริงๆนานๆจะเจอเนื้อแบบนี้แล้วอุปกรณ์น้อยนึกออกไหมนี่คนนี้ก็นั่งอยู่ตลอดนะเนี่ยจากกูนั่งอยู่ตลอดเวลาค่ะ นี่ดูดีจิ้มฟินลืมไปเลยจิ้มฟินจะลืมไปเลยจ้าลืมไปเลยจ้านี่ มาสุดยอดไปเลย มาเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายปะล่ะเราไปดู Q&A กันเลยค่ะวันนี้น้องถามอะไรกันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนยืดยืดมากเลยนะคะนี่สลามยืดสุดๆเลยทุกคนเห็นปะ <gasps> ยืดมากเนื้อดีมากเล่นดีมากมากมาเรามาถึงคำถามแรกของน้องกันเลยค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะอาชีพหลักของพี่พาคืออะไรคะหลักเลยเหรอจริงๆแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้อาชีพหลักหรืออาชีพเสริมนะอาชีพหลักน่าจะเป็นขายของออนไลน์ค่ะอาชีพเสริมก็คืออัดคลิปเพราะว่ารายได้หลักอะจริงๆแล้วอะที่มาเยอะๆคือขายของค่ะแต่ช่วงนี้ก็เงียบมากเลยโควิดมาอีกแล้ว ขายอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคนขายยากมากๆเลยนะคะคำถามที่สองพี่พามีอาชีพเสริมไหมคะถ้ามีคืออาชีพอะไรนั่นแหละค่ะอาชีพเสริมก็คืออัดคลิปให้น้องๆดูค่ะก็สลับกันไปสลับกันมานะบางเดือนช่อง YouTube มีคนดูเยอะก็ได้เงินเยอะค่ะแต่ถ้ามีคนดูน้อยขายสลามได้เยอะมากกว่าก็สลับกันไปเป็นเสริมเป็นจริงเป็นตัวจริงเป็นตัวหลอกไปนะ ข้อ3พี่พาคิดจะเลิกทำ YouTube ตอนไหนคะแชร์มาหลายครั้งแล้วพี่พาไม่เลิกสักทีช่วยกันดันให้พี่พาเห็นหน่อยนะ เลิกทำตอนไหนหรอคิดว่าไม่เลิกแต่อาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนคอนเทนต์เปลี่ยนแนวเปลี่ยนอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะเป็นแบบธรรมชาติถ่ายธรรมชาติหรือว่าอาจจะไปกินห้างหรืออาจจะแบบว่า ไปเดินเล่นอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคน safe ค่ะอยู่บ้านอย่างเดียวเนาะเลิกคงไม่เลิกค่ะแต่อาจจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาลงเนาะหรืออาจจะแบบว่าถ่ายอะไรเก็บเอาไว้ให้แบบให้ตัวเองดูแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้อะไรอย่างงี้ก็อาจจะทำ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงคลิปนี้เป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ